ครับ
ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาการลงทุนนะคะ อย่าพลาดเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดอควาเขาเสนอขายหุ้นกู้มีประกันครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยบริษัทอควาคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หรือว่าอควานะคะ เสนอขายหุ้นกู้มีประกันของบริษัทอควาคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบกำหนดไถ่ถอนก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นก่อนครบกำหนดไถ่ถอน อายุก็คือ สอง ปี หก เดือนนะคะ ความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ เจ็ด เป็นหุ้นกู้มีหลักประกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมเผยไฮไลท์ผลตอบแทนคงที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะ ดำเนินการจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ซึ่งผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อขั้นต่ำได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท และทวีคูณอีกครั้งละ ห้าหมื่น บาท และผู้ลงทุนสถาบันสามารถจองซื้อขั้นต่ำได้ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทค่ะ ทั้งนี้ทางบริษัทพร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป หรือว่าผู้ลงทุนรายย่อยสามารถเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายยิ่งขึ้น ผ่านทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ เป็นบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ และสะดวกยิ่งขึ้นกับแอปพลิเคชัน True Money Wallet ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซื้อได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะคำเตือนค่ะ คุณผู้ชมการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวน ก่อนจะตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ ได้ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.และศึกษาวิธีการจองซื้อหุ้นกู้ รวมไปถึงวิธีการชำระเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน True Money ได้ทางแบนเนอร์การจอง คือการจองใน True Money เนี่ยเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปดูตรงชื่อที่เขาขึ้นว่าจองชื่อหุ้นกู้ค่ะ หรือว่าจองซื้อหุ้นกู้นะคะ คุณผู้ชม ตอกย้ำความเชื่อมั่นค่ะ ด้วยประวัติการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยที่ตรงตามเวลา และจำนวนให้กับทุกกลุ่มนักลงทุนอย่างดีเสมอมานะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อกันได้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ